สวัสดีครับ รหัสดาว 78 รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาวเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในเดือนต่อไปนะครับ ในช่วงนี้มีบริการตรวจดวงชะตานะครับ มีค่าครูเบาๆนะครับ ติดต่อกันมาได้ทาง Line @star78 STAR78 นะครับ ตรวจดวงชะตาครับ มีค่าครูเบาๆครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของดาวเสาร์ที่จะย้ายนะฮะในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ตอน 9 โมงเช้าเนี่ยนะครับผมนะฮะก็จะส่งผลดีต่อท่านอย่างไรนะฮะผม เห็นแล้วปลื้มใจแทนนะครับมันผลดีจริงๆนะครับมันเป็นผลดีจริงๆนะฮะก็ไม่ใช่ว่าตอนนี้ไม่ดีนะครับ ตอนนี้ก็ดีดีอยู่แล้วด้วยแล้วจะไปดีมากขึ้นกว่าเก่านะครับ จะดีมันดีอยู่แล้วแล้วก็จะไปดีมากขึ้นกว่าเก่านะฮะเดี๋ยวจะขยายความให้ฟังว่าเฮ้มันยังไงดีอยู่แล้วแล้วไปดีมากขึ้นกว่าเก่านี่เป็นยังไงหรือ แต่ว่ามันก็ยังมีติ่งๆอยู่นิดๆนะครับติ่งๆอยู่นิดๆนะฮะก็อย่างว่าแหละครับ ทุกอย่างนะครับในโลกมันก็ต้องมีสักนิดหนึ่งนะฮะก็ย้อนไปดูในอดีตสัก 30 ปีก่อนนะครับ ตอนที่ดาวเสาร์ย้าย นะครับ ตอนนั้นดาวเสาร์ก็อยู่ที่ภพตนุของท่านนะฮะเมื่อ 30 ปีก่อนนะฮะแล้วก็ย้ายเข้าสู่ภพกดุมภะของท่านนะฮะ30 ปีก่อนก็ประมาณวันที่ 20 เดือนมกราคมปี 2534 นะครับ ก็เสาร์ย้ายเข้าภพกดุมภะนะครับภพการเงินของท่านได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับผม ก็เรียกได้ว่า ภพการเงินนะครับ ประสบความสำเร็จกันสุดๆจริงๆนะครับ ประสบความสำเร็จกันสุดๆจริงๆนะฮะก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่ออยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยนะฮะเป็นเกษตรเนี่ยไม่ได้อยู่กันสั้นๆนะฮะอยู่กัน 2 ปีกว่าไปเลย ดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า ความดีความงามประโยชน์โพดผลที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นมากจริง ๆ แต่เมื่อ 30 ปีก่อนเนี่ยมันไม่ง่ายนะฮะมันไม่ง่ายถามว่าทำไมมันไม่ง่าย ก็เพราะณเวลานั้นเนี่ยมันยังมีดาวบาปพระเคราะห์อื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วย ก็คือดาวราหูนะครับ และก็ดาวมฤตยูนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตรงจุดนั้น ทีนี้เนี่ยพอมันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแน่นอนครับแม้จากไอ้เรื่องที่มันจะกลายเป็นหมูหมูเนี่ยมันก็อาจจะเป็นหมูเคี่ยวตันขึ้นมานิดนึงนะฮะหมูเคี่ยวตันขึ้นมานิดนึงก็ทำให้กินยากไปสักหน่อย แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ผมก็เชื่อว่ามันไม่น่าจะเหลือบ่ากว่าแรงเกินไปสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ผู้มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะครับ ก็ณเวลานั้นเนี่ยเมื่อ 30 ปีก่อนเนี่ยมันจะมีนะครับ ดาวพฤหัสนะฮะ อยู่ที่ภพมรณะเล็งมาที่ภพกดุมภะของท่านนะฮะก็แน่นอนครับ 5 กับ 7 นะครับเล็งกันนะฮะ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากนะครับ คนที่อายุสักประมาณ 40-50 ปีนะฮะซึ่ง ในตอนนั้นเนี่ย ก็จะเคยผ่านประสบการณ์ของการ ที่ดาวเสาร์ย้ายเข้าภพกุดุมภะเป็นครั้งแรกนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก็เติบโตกันขึ้นมาในปัจจุบันหลายๆคนก็ได้มีโอกาสนะฮะ ผ่านเรื่องราวต่างๆมาจนได้เจอเป็นรอบที่2นะครับรอบที่2นี่ผมบอกได้เลยครับว่าดูแล้วเนี่ยนะดูมุมดูอะไรแล้วเนี่ย น่าจะดีกว่ารอบแรกเยอะนะน่าจะดีกว่ารอบแรกเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันไม่มีดาว บาปเคราะห์เข้ามาเกี่ยวข้องกับภพ กระดุมพระซึ่งเป็นภพการเงินโดยตรงนะครับมันไม่มีตัวเข้ามาทอนไม่มีตัวเข้ามาเบี่ยงมากเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก็ใช่ว่ามันจะ ไม่มี ตัวที่เข้ามาขวางมันก็นิดๆนะฮะนิดๆนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อไปว่าไอ้ตรงจุดที่มันที่บอกว่านิดๆเนี่ยมันคือแค่ไหนนะฮะอย่างไรก็ค่อยๆมาพิจารณากันไปนะครับ ก็ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับก็อย่างว่าแหละครับ ดาวของท่านเนี่ยนะฮะก็คือดาวพฤหัสนะครับก็ความเกี่ยวพันระหว่างตัวตนของท่านกับครอบครัวเนี่ยนะฮะ มีอย่างเหนียวแน่นนะครับดังนั้นเนี่ย ดาวที่เกี่ยวข้องกับภพพันธุเนี่ยนะฮะซึ่งมันพันธุนี่มันหมายถึงรวมไปถึงพวกที่ดินพวกอสังหาริมทรัพย์ด้วยตัวท่านก็เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะเป็นชาวลัคนาหนึ่งที่ชอบอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่ดินเกี่ยวกับอะไรอสังหาริมทรัพย์นะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ดีๆซะด้วยนะฮะได้ดีๆซะด้วยนะฮะเพราะว่า จังหวะของดาวพฤหัสเนี่ย มันก็ถ้าในจังหวะที่เดินดีๆเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่ามันเอื้อนะครับโยงกันไปโยงกันมาเนี่ยมันได้จังหวะบางครั้งเนี่ยมันก็ได้มาอีกแล้วนะ แปลงครึ่งแปลงแล้วตัวท่านก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามองเห็นการไกลนะฮะมองเห็นการไกลทำอะไรเผื่อคนรุ่นหลังเสมอนะครับเผื่อคนรุ่นหลังเสมอดังนั้นเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงของครอบครัวของท่านเนี่ยท่านจะมองไว้เป็นเรื่อง แรกๆเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่ามีอะไรที่มันจะทำให้เกิดความ มั่นคงต่อครอบครัวได้เนี่ยนะฮะ ก็จะทำนะฮะจะทำนะฮะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการ ก่อร่างสร้างตัวนะฮะ มีโดยเฉพาะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นเรื่องชัดเจนเลยนะครับ ก็ ในเรื่องของการเงินเนี่ยอย่างว่าแหละครับดาวเสาร์นะฮะเป็นดาวการเงินของท่านนะก็การงานของท่านเนี่ย หรือมาถึงกว่าท่านจะสามารถหาเงินหาทองอะไรมาได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆมันก็ไม่ใช่หมูหมูนะครับมันไม่ง่ายมันไม่หมูก็จริงแต่ความที่ท่านเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะนะฮะในเรื่องที่ท่านทำได้เนี่ยไอ้เรื่องที่ท่านทำได้มันก็น่าแปลกนะคนอื่นเนี่ย ทำไม่ได้เหมือนท่าน มันตรงนี้แหละครับมันทำไม่ได้เหมือนท่านถามว่ามันมีข้ออะไรที่ทำไม่ได้เพราะบางทีจะว่าไปมันก็ไม่มีอะไรที่ใคร หลายๆคนมันจะทำไม่ได้ คือมันมีส่วนผสมบางอย่างที่เมื่อตัวท่านเอาตัวท่านเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วเนี่ย มันจะต่างจากสิ่งที่คนอื่นเขาทำได้ นะฮะซึ่งตรงนี้แหละครับจะเป็นจุดที่เขาเรียกเป็นจุดได้เงิน เป็นจุดจ่ายตังค์กันเลยทีเดียวนะฮะจุดนี้เนี่ยนะฮะนายจ้างเขาเห็นนะฮะนายงานเขาเห็นนะฮะหรือผู้ที่เป็นผู้ว่าจ้างท่านเห็นผู้ที่ร่วมธุรกิจกับท่านเห็นนะฮะพอเขาเห็นข้อดีอันนี้ของท่านแล้วเนี่ยโอ้เขาไม่ปล่อยเลยนะเพราะว่าเขารู้ว่าเขาได้ค้นพบเพชรละ เขาก็เลยค้นพบเพชรดังนั้นเนี่ยคนเราเมื่อเห็นเพชรเนี่ยย่อมเห็นคุณค่าของเพชรตัวท่านก็เป็นเพชรนะฮะถ้าจังคือคนที่มีดวงกำเนิดที่มีพฤหัสที่ดีเนี่ยนะฮะในตำแหน่งที่ไม่เสียเนี่ยผมบอกได้เลยนะฮะ พุ่งแล้วก็รุ่งไกลมากนะฮะเพราะว่า จังหวะที่ดาวมันจะได้องค์เกณฑ์กันอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะฮะมันมีนะฮะมันมี แล้วก็เป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าพอดีกับการที่ท่านเนี่ยจะ ต้องทำมาหาได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ คลิปนี้ต้องแบ่งความยาวเป็น2ตอนนะเพราะไม่งั้นมันจะยาวเกินไปนะครับมันจะยาวเกินไปก็ ลองติดตามตอนที่2นะครับซึ่งจะเป็นรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับเสาย้ายในภาคปัจจุบันนะครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะฮะคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็มีบริการตรวจดวงชะตานะครับมีค่าครูเบาๆนะครับติดต่อกลับมาได้ทาง Line @star78 STAR78 นะครับก็มีค่าครูเบาๆครับรหัสดาว78สวัสดีครับ